ข้อหนึ่งปัญหาของการที่เราไม่เข้าใจระบบบัญชีนะครับ วิธีแก้ไข ง่ายๆเลยก็คือว่า เราเนี่ยก็ไปติดต่อทางพวกผู้เชี่ยวชาญทางด้านบัญชีนะครับ ให้มาดูแลบริษัทเราว่า ระบบบัญชีของบริษัทเราเนี่ยทำถูกต้องตามกฎหมายไหม เพราะมันมีผลกับการที่ว่าระบบบัญชีถูกต้องแล้วเนี่ย มันก็จะส่งผลไปถึงเรื่องของระบบภาษีด้วย แล้วพอทุกอย่างระบบบัญชีถูกต้อง ระบบการเสียภาษีถูกต้องนะครับ มันก็มีผลต่อไปอีกว่าในอนาคตถ้าหากเราจะกู้ธนาคารนะครับสถาหรือสถาบันการเงินต่างๆเนี่ย ธนาคารก็จะกลับมาดูงบการเงินหรือระบบบัญชีของบริษัทเรา ก็จะทำให้บริษัทเราเนี่ยสามารถกู้เงินธนาคารแล้วเอามาเป็นสภาพคล่องของบริษัทได้ครับ อันนี้คือสิ่งสำคัญเลยนะครับว่าถ้าเราไม่เข้าใจระบบบัญชี เราก็ควรจะจ้างผู้เชี่ยวชาญมาช่วยดูแลครับ อย่าปล่อยให้มันเป็นตามเวรตามกรรมหรือว่าทำไม่รู้ไม่ชี้ไปเรื่อยๆมันจะมีผลในอนาคตนะครับว่าถ้าระบบบัญชีเราเละต่อไปในอนาคตเราก็ไม่สามารถเอา cash flow หรือกระแสเงินสด หรือเงินลงทุนจากธนาคาร มาลงทุนในกิจการได้ครับ ข้อสองครับ การใช้เงินไม่เป็นของผู้ประกอบการ อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะครับ ที่พี่แป๊ะเจอประจำคือขออนุญาตยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกันนะครับ เช่น บางคนเนี่ยพอระบบบัญชีดี แล้วก็การเงินดี statement ดี ไปกู้เงินธนาคาร เพื่อเอามาทำสภาพคล่องของธุรกิจ ปกติเนี่ยการหมุนเวียนหรือการทำสภาพคล่องของธุรกิจ ยกตัวอย่างสิบล้านนะครับสิบล้านเนี่ยเอามาลงทุนในธุรกิจคุณก็จะได้ return หรือจะได้กำไรมาทุกๆเดือนนะครับ อันนี้คือวิธีการที่ถูกต้อง อันนี้จะไม่เจ๊งอยู่แล้ว เพราะเอามาใช้ในธุรกิจ มีผู้ประกอบการบางท่านนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งใช้เงินผิดประเภทหรือบริหารเงินไม่เป็นคือยกตัวอย่างเหมือนกันครับ ได้เงินมาสิบล้านบาท เอาไปทำอะไรครับ ไปซื้อบ้านหลังราคาห้าล้านแปดล้าน หรือบางคนเนี่ยเอาไปซื้อรถหรูไปซื้อรถเบนซ์ราคาห้าหกล้านแปดล้านอะไรก็แล้วแต่ เพื่อเอาไปใช้ในงาน ซึ่งตัวเนี้ยมันจะทำให้ไม่เกิด return คือไม่เกิดรายได้ที่ย้อนกลับมาในธุรกิจ เราเรียกคนคนกลุ่มพวกนี้ว่าคนที่บริหารเงินไม่เป็นนะครับพอบริหารเงินไม่เป็นหรือขาดสภาพคล่องอะไรจะเกิดขึ้นกับธุรกิจผมที่ผมเคยเจอมาทำให้ธุรกิจเนี่ยถึงเจ๊งได้เลยใช่ไหมครับ เพราะว่าเงินสิบล้านที่ธนาคารให้มาเนี่ยคุณเอาไปซื้อรถซื้อบ้านอะไรมันไม่มี return กลับมาในธุรกิจ อันนี้ต้องตระหนักให้ดีนะครับสำหรับผู้ประกอบการหน้าใหม่ที่ในอนาคตอาจจะได้เงินแบบนี้มา อย่าคิดว่าเราไปซื้อรถหรูเพื่อเอาไปโชว์หรือว่าไปอวดหรือว่าไปรับงานอะไรอย่างเงี้ยมันจะดีมันไม่ดีเสมอไปนะครับ การที่เราได้เงินลงทุนจากแหล่งสถาบันการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่เราควรจะเอามาหมุนเวียนในธุรกิจแล้วคุณก็จะรอดปลอดภัยครับ ข้อสามนะครับ ก็คือการบริหารผมเรียกว่าเก่งคนเดียวหรือการบริหารที่ เจ้าของหรือกรรมการบริษัทนะครับทำงานอยู่คนเดียวไม่เชื่อใครเลย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ อาจจะเรียกว่าต้องตระหนักก็ต้องตระหนักนะครับ เพราะว่าบริษัทเราจะโตยากมาก ยกตัวอย่างนะกลุ่มนี้ผมก็เจออยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ขาดความเชื่อถือเชื่อมั่นในลูกน้องทำตัวเป็นซูเปอร์แมนซูเปอร์เกิร์ลนะครับทำทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการเงินบัญชีติดต่อธนาคารไปซื้อของ คือไม่เชื่อลูกน้องเลยทำทุกอย่างแล้วตัวเองก็จะเหนื่อยมาก นอกจากเหนื่อยมากแล้ว เราบริษัทเราเองก็จะไม่เติบโตนะครับ เพราะว่าลูกน้องเราเนี่ย จะไม่ได้ทำงานเลย เพราะเราไม่ได้ฝึกอบรมเขาหรือได้ฝึกเขาให้เขาเก่งขึ้น เพื่อจะแบ่งเบาภาระของผู้ประกอบการได้ เพราะฉะนั้นการที่เราเก่งคนเดียว หรือทำตัวเป็นซุปเปอร์แมนเนี่ยครับ ผมว่ามันมันต้องปรับอะครับ ต้องเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วกันเนาะอย่าบอกว่ามันไม่ดีเลย คือคุณจะเหนื่อย คือสิ่งที่ควรจะทำก็คือว่าเราบริหารจัดการทีมงานอาจจะเป็นผู้จัดการหรือพนักงานเราเนี่ยจัดฝึกอบรม ถ้าเราทำเองไม่เป็นก็เอาเข้าศูนย์ฝึกอบรม หรือว่าจ้างผู้เชี่ยวชาญมาอบรมในบริษัท หรือแม้กระทั่งเรียนออนไลน์ปัจจุบันนี้ก็มี ก็ฝากถึงผู้ประกอบการที่ทำตัวเป็นซุปเปอร์แมนนะครับ ก็ให้พัฒนาเรียนรู้ แล้วก็ส่งพนักงานของท่านไปเรียนรู้ เพื่อบริษัทของท่านธุรกิจของท่านจะได้เติบโตต่อไปครับ ข้อสี่ครับ เรื่องการตลาดออนไลน์ครับ ตอนนี้ทุกท่านก็คงจะรู้นะ เพราะว่าเป็นยุคโควิด ยุคโควิดเนี่ย กรองคนครับที่ยังไม่เข้ามาสู่ระบบออนไลน์เนี่ย ตั้งแต่รอบปีหกสามมาถึงปัจจุบันเนี้ย ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วที่ คนส่วนใหญ่หรือผู้ประกอบการส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซื้อฝั่งขายเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์กันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นฝากถึงผู้ประกอบการที่ยังไม่ตระหนักถึงการเข้าตลาดออนไลน์ครับ อันนี้ต้องเรียนรู้นะครับ ต้องเรียนรู้ อันนี้พูดเลยครับว่าสำคัญมากๆ เราต้องเรียนรู้ครับว่าไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ หรือเว็บไซต์อะไรต่างๆที่อยู่บนโลกออนไลน์นะครับ เราควรจะต้องธุรกิจเราควรจะต้องพัฒนาหรือว่ามีการโฆษณาโปรโมชั่นแม้กระทั่งขายในออนไลน์ไลฟ์สดหรืออะไรต่างๆ อันนี้ควรจะต้องเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์ได้แล้วครับ เพราะผมยังเจอบางท่านเนี่ยยังไม่ตระหนักตรงนี้ ยังไม่เชื่อในโลกออนไลน์นะครับ ว่าโลกออนไลน์มันช่วยเราได้ ขอบอกเลยครับว่าจากการที่ได้ประสบพบเจอกับผู้ประกอบการ SME มาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์กันหมดแล้วครับ คนที่ไม่อยู่ในโลกออนไลน์ก็ยอดขายจะยังไม่ค่อยดีนะครับ ก็ฝากถึงผู้ประกอบการที่ยังไม่เข้าโลกออนไลน์ก็ให้ตระหนักแล้วก็เรียนรู้แล้วรีบเข้ามาในออนไลน์ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ข้อห้านะครับ เรื่องของการบริหารคนนะครับ เราควรจะมีการมอบหมายงานให้ให้เหมาะกับคน แล้วก็เรื่องของสวัสดิการของพนักงานก็ควรจะทำให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของอารมณ์ อารมณ์ของผู้ประกอบการเองนะครับ คนควบคุมอารมณ์นะครับ หากพนักงานมีการทำผิดหรืออะไรก็ควรจะพูดจากันดีๆหรือมีการให้อภัยครับ